สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณพุทธมีเคสอะไรมาแบ่งปันให้เรากับเราได้ฟังกันบ้างคะ
อ๋อมีเคสของเฟรกค่ะ
เฟซ
ค่ะ ก็คือ ปกติแล้วพี่ชายเขาเนี่ยเขาเป็นไตระยะ4ใช่ไหมคะ
ลูกค้าค่ะ
ค่ะลูกค้าก็คือแบบว่าเขาจะทานแบบ อูมิกับฮาร์ทนะคะ ประจำนะคะ เพราะว่า
คืออันนี้น้องมาสั่งให้กับพี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะก็คือพี่ชายเขาเนี่ยที่ป่วยอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เลยแนะนำให้น้องเขาเนี่ยทานเฟกเพราะว่า
อ่า อ๋อ
น้องสาวเขาเนี่ยคือทำเป็นร้านพวก wedding อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ค่ะอืม
มีน้ำหนักเยอะ
อืม
ก็เลยถามเขาไปว่าน้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกมาว่าน้ำหนัก108กิโล
ค่ะ
โอ้ย
ค่ะแล้วทีนี้เขามีอาการในเรื่องของปวดตามข้อ
อื
นะคะ
ม
เราก็เลยแบบแนะนำให้เขาไปตรวจสุขภาพแบบว่า มีพวกยูริกพวกอะไรเยอะไหมเขาก็บอกว่า
ค่ะอืม
คือเขาขอลองกินดูก่อน
ค่ะ
นะคะว่า ตัวเฟกเนี่ยมัน ที่ดูในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยมันดีจริงอย่างที่โฆษณาไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ทีนี้เขาก็สั่งไป2กล่อง
อืม
แล้วก็ไลน์ไปถามมาประมาณสัปดาห์หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ให้กินวันละกี่ซองคะ
ให้กินวันละ2ซอง
วันละสองซอง
คือครั้งแรกพี่ให้ทานวันละ2ซองเพราะว่า
ค่ะ
น้องก็บอกว่าเขาปวดตามข้อ
ค่ะ
แล้วก็คือแบบตามที่แบบข้อพับเพราะว่าเขาทำร้านแล้วก็แบบจะนั่งทำพวกกระโปรงพวกชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีน้ำหนักเยอะ
อื ม ค่ะ อืม
ทีนี้พอก็ทานไปประมาณ15 วันอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเราก็เลยไลน์ไปถามว่า
5วัน
เป็นยังไงบ้างคะทานเฟกไปแล้วเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ก็ดีค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้แบบพูดอะไรอะไรเงี้ยนะแต่พอผ่านไปประมาณ1เดือน
หนึ่งเดือน
เราก็ไลน์ไปอีกเขาก็แบบว่าก็ยังเฉยๆอยู่
ค่ะ
ทีนี้พอผ่านไป2เดือนที่เขาสั่งไป2กล่องใช่ไหมคะเขาก็ไลน์มาสั่งเลยนะคะ
ค่ะ อืม
คือเขากินไปทั้งหมดแล้วเนี่ยประมาณ8กล่อง
อื
เขาจะสั่งทุกๆ2เดือนนะคะ
ม อืม
ก็คือเราก็ไลน์ไปถามอะไรก็เลยโทรไปถามเลยทีนี้บอกว่า ทานเฟกแล้วเนี่ยอยากให้แชร์เคสมาให้หน่อย เพราะว่าจะได้เป็นวิทยาทานให้กับคนที่
ค่ะ
มีน้ำหนักเหมือนคุณแล้วก็แบบมีปัญหาหรือว่าไปตรวจสุขภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ส่ง มาให้ดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบว่าแนะนำลูกค้าท่านอื่นที่มีปัญหาเรื่องปวดตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ยมีเกาต์มียูริกไหมอะไรเงี้ยให้แบบคนที่เขาป่วยอยู่เนี่ย
อื ม ค่ะ อืม
ให้แบบว่าได้แบบว่าทานเฟกอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ เขาก็บอกว่าเขาดีขึ้น 80%
อืม
นะคะ ก็คือโทรไปคุยบอกว่า ดีขึ้น 80% ยังไงอะไรเงี้ย คือเขาบอกว่าที่ เมื่อก่อนเขาจะปวดตามข้อมือข้อเท้า เพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตามข้อต่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตามข้อนิ้ว
ใช่ใช่แล้วคือตอนนี้ก็คือหายปวด
อืม
ค่ะแต่ว่าเขาก็ยังแบบไม่ส่งข้อมูลอะไรที่เป็นแบบชัดเจนมาให้แต่ว่า
อืมแต่เพียงแค่ว่ากินดีและกินต่อเนื่องไป
กินดีแล้วก็คือต่อเนื่องค่ะก็คือเขาทานไปแล้ว8 กล่อง
อาจจะเป็นแบบว่าลูกค้าพูดน้อยเป็นคนพูดน้อยนะอืม
ค่ะ ใช่ใช่ ก็ต้องขอบคุณเฟกตัวนี้ค่ะก็คือได้ผลจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าละมุนที่มีเป็นเกาต์นะคะแล้วก็ปวดตามข้อนะคะสำหรับคนอายุน้อยหรือว่าไปหามาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือลูกค้าละมุนของเฟกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25
ค่ะ
ถึงประมาณ 48
อายุ25ถึงอายุ 48
ใช่ใช่ ก็คือถามเรื่องอายุเขาน้องคนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
40 กว่า ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ขอบคุณเฟกมากๆค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.